ครับ6 วัน ตั้งแต่วันนี้ แต่ความจริง
ตั้งแต่วันนี้เหรอครับ
ครับแต่ว่าจะมีอีเวนต์หลักๆคือวันเดียวที่
วันจันทร์
วันจันทร์ที่อาจจะได้วันนี้
จะแบบ วันจันทร์ที่เป็น
วันจันทร์ใช่ไหม
ครับเพราะว่าเราจะได้กะบ่ายวันจันทร์กับวันพุธนะครับแต่วันพุธร้านจะปิดประมาณ6
True Fantasia
โมงเย็นคงจะเร็วไป
วันจันทร์ดีกว่า
ก็เลยวันจันทร์
งั้นถ้ากับทางคุณจะซื้อศิลปินพี่คือวันจันทร์วันเดียว
ครับ
ถูกป่ะฮะ เพราะว่าตอนเช็คมาเขาให้เช็ควันอังคารกับพุธด้วย
ถ้าอ๋อเดี๋ยวขอดูพุธเผื่อไว้กันนะ ขอโทษเนี่ย
รู้จักใครบ้างใน AF อะครับ
ก็ ในหลายก็มี
นักศักดาธรครับนักศักดาธร
ร้อง อ่ะร้อง
ร้องเพลงร้องเพลง
นักศักดาธรวันจันทร์ไม่ว่าง
เรียนเขาว่างวันพุธไหม
วันพุธ
วันพุธก็ไม่ว่างครับ ตอนนี้น้องนัดคิวแน่นน้องจะว่างวันอังคารที่27
อังคารนะครับ
ครับ
ตอน เช้าอะครับ
แต่วันที่26พี่มีตุ้ยนะ
มิส
วัน
วันจันทร์
จันทร์
โอเคเลย
ครับ
ตุ้ยเลยตุ้ยคุณก็จะได้ทั้งเป็นนักร้องทั้งนักแสดงด้วยคนก็รู้จักมากขึ้นแต่จริงๆนักศักดาธรเขาก็ work กันนะครับเพราะว่าเขาก็เพลงติดชาร์ตอะไรด้วย
เมื่อวานได้รับโจทย์อะเพลงเขาขึ้นมาเลยอะคิด
คิดใช่ไหม
ก็เลยบอกว่าโอ้โหเขาขึ้นมาคนแรก
<laughs> ผมจะไปซ้อมแล้วก็จะร้องเพลงด้วยกัน <laughs> ไม่ได้
<laughs> เอ้ยเหนือที่พี่ก้องให้คุยกับพี่
อ๋อครับอ๋อครับ
ใช่เราใช่ไหม
คมครับ
อ๋อ
แล้วก็มี คาชาเต่าอะไร
ไม่ได้เลยทั้งกระชายและเต่า
อืม
คือตอนนี้มาน้องพี่เล่นละครกันเยอะด้วยครับ ทีนี้พอเล่นละครแล้วเนี่ยพอไปทำละครทีเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขอคิวเข้ามาได้บ้าง
อืม
อืม
แล้วก็มันเป็นวันจันทร์แล้วบางทีเขาวาง location แล้วเขาเซตไว้หมดแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็จะ
เสร็จไหม
อืม
ลำบากหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ของเราก็แค่6 วัน
เนาะ
เสร็จมาเร็วด่วนมาก หนูก็แบบขอบคุณมากเลยใช่
ก็มันเป็นรายการอยู่แล้วอะ
ใช่ครับ
พอเป็นรายการพอเห็นว่าได้รับโจทย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ได้รับโจทย์ก็ต้องคิดอยู่แล้วภายใน1 สัปดาห์แต่บังเอิญของพี่อะ เวลาน้องๆที่เล่นละครหรือว่ามีงานเพลงมีอะไรที่หนึ่งช่วงโปรโมทเขาก็งานเขาก็จะรันกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ แต่วันอังคารพี่นัด
ได้ครับ
ว่างใช่ไหมอ่า
อังคารพี่นัดได้
ถ้า2 วันถ้า2 วัน
ถ้ามันช่วงเช้า
ฮะ
หรือว่ามันอังคาร
อ๋อน้องนัดได้ตั้งแต่บ่าย
วันอังคารช่วงเช้า
3
เอาบ่าย 3 อะครับ
ของวันอังคารทีแรกพี่นึกว่าช่วงเย็น
คืออย่างนี้ค่ะ
อืม
คือพอจับฉลากเนี้ยค่ะมันจะเป็นคิวตามวันว่าแบบวันนี้เราเข้าเช้าอีกวันนึงเข้าบ่ายสลับกันนะคะ
คือวันจันทร์
วันอังคารเราได้เช้าไง
วันอังคารได้เช้า
3 โมงก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
งั้นพี่ต้องลองเช็คพี่นัดนะครับ เช้ากี่โมงอะครับ
ว่าประมาณเที่ยงก็ได้นะครับความจริงเที่ยงตอนเที่ยง
ได้
พึ่งเอาอะไร
ขอบคุณครับ อังคารหรือพุธบ่ายนะครับพุธบ่าย
มีเงินเยอะแค่ไหน
ไม่เยอะมากนะคะ
ถ้าเงินที่ตัวนี่ไม่มีสักบาทหนึ่งเลย
เสียเกียรติ
อ้าว
ยังไงตามก็ไม่ส่งแล้วค่ะ
เราจะมาเอาพี่นัทไปได้ไงล่ะ
บอกแม่ขอช่วยนะครับผมช่วยร้องแชทมานะครับ ให้แม่ลิปซิง
ช่วย ฟรีคงไม่ได้หรอก อะไรชื่ออะไร
โคมค่ะ
คม
โรสค่ะ
โลส
โคม ลืมแนะนำ
ไหวไหม เอาราคาก่อน
กลัวขาดทุน
แล้วอย่างพี่ตุ้ยนี่เท่าไหร่อะคะ
เท่ากันครับ
โอ้เอาละ
พี่ตุ้ยเขาเป็นทั้งดาราเป็นทั้งนักร้องด้วยอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไปก็คนแน่นร้านนะ จะไปขายยังไงเพื่อให้สร้างยอดขายกับร้าน
อืม
หรือจะมีกิมมิคอย่างอื่นซึ่งลองคิดมาทางพี่ก่อนก็ได้ครับว่าทางพี่ให้อะไรได้บ้าง
คนเยอะอยู่
อืม
ครับแต่พี่คงไม่ใจร้ายขายเท่าคนอื่นหรอกครับก็คงมีส่วนลดให้บ้างอย่างเงี้ย
อืมลดราคา
ครับคงลดให้ได้ลดให้ได้ครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอติดต่อ
ครับ ตอนนี้ราคาอาจจะช็อกนิดนึงครับ
ว่าน้องนัทสามารถไหมอย่างเงี้ยครับ
ซื้อข้าวไม่กล้าซื้อตอนนี้
เมื่อคืนพี่เปิดดูแวบแวบ
ครับ
อืม
กลับบ้านดึกกว่าอีกทีนึงเหรอ
ครับกลับบ้านดีกว่าครับ
อ๋อค่ะ เพราะว่าวันนี้เซตร้านเช้าค่ะก็เลยต้องไปคุยว่าแบบ
ใช่ เปิดร้านใหม่ตอนเช้าเพิ่งจะเสร็จ
จะเปิดร้านจะทำอะไรยังไงบ้างยังไม่ลงตัวเลย
ร้านเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อเช้าอะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเหมือนกัน
เปลี่ยนทีมเหรอครับ
<laughs> คือแต่ละ
เขาจะให้จับฉลากใหม่ทุกอาทิตย์แล้วค่ะ
ใช่ ครับ
อืม
โซนี่
Sony Music ครับ
โซนี่มิวสิก
อืม
แต่ผมอยากให้แบบ True ได้แบบเด่นไปเลยครับ True Fantasia เด่นอยู่แล้วได้เด่นไปเองครับ
อืม
เรา พอจับได้ก็ดีใจมาก
เหรอจริงเหรอ
จะ <laughs> ได้ซ้อมร้องเพลงทีเดียว
เพราะว่าเป็น
เพราะ
ค่ายที่เรานึกถึงแรกเลยอะ
ใช่
ไม่ใช่แล้วอีกอย่างหนึงเรื่องแฟนคลับด้วย
แล้วเพลงของเพื่อนนะครับ ครับ
นัดเรียนเปียโนใช่ไหมวันจันทร์ นัดเรียนเปียโนกี่โมงถึงกี่โมงครับ26วันจันทร์ครับ หรอชัวร์ป่ะคืองี้ครับ อ๋อ26มีสีสันอวอร์ด คืออย่างนี้ครับทางรายการ True Stadium by True Coffee อ่ะ เขาให้น้องๆอ่ะนะครับทำแคมเปญ ขึ้นมาเพื่อที่จะมีอีเวนต์กับร้านเขาที่สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์ครับ
แล้ว17เนี่ยเขาก็26เขาไม่ได้ให้คิวมาแล้วพี่พยายามติดต่อจอยแล้วมันนี่มันเที่ยงไง คิวเซ็นเตอร์เขาไปทานข้าวพี่ก็เอ๊ะ ทีแรก นึกว่านัดทำอะไรอยู่หรืออะไรเงี้ยแต่งานเขาแค่ช่วงเช้า
ช่วงบ่ายที่ผมว่าช่วงบ่ายใช่ไหม
เดี๋ยว sound check ตอนกี่โมงทราบมาเดี๋ยวพี่ลองเช็คคิวเซ็นเตอร์มา อ๋อ อ๋อใช่ใช่ละใช่ละที่ว่าเรียนเปียโนกัน อืม
ถึง 3 โมง
ครับ
26ตอนเย็นตอนบ่ายบ่าย 3ถึง2 ทุ่มอะครับ
ครับ ถ้าเกิดเช้าเช้านัดไปให้น้องเขาได้ถูกปะ คือช่วยช่วยน้องเขาหน่อยอะไรเงี้ย ไปร้องเพลงใช่ครับเข้าไปในรายการไปร้องเพลงเราก็เหมือนโปรโมทเพลงเราด้วยเพราะว่ามันเป็นรายการสดของ True Stadium อยู่แล้วครับแล้วเขาเปิดร้านใหม่เขาคืออาจจะแบบ เหมือนอยากได้แฟนคลับเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ร้านมันดูมีสีสันแล้วก็มีคนเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ราคาพี่คงขายตามปกติอะครับ อาจจะลดให้เขาสัก10,000เนาะ
ไม่ได้
เนาะ นะเหมือนช่วยน้องเขาไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ได้ไหมครับ
พี่นัทบอกโอเคเห็นไหมช่วยน้องได้ได้ยินไหม
ครับขอ50% ได้ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวขอบคุณพี่นัทเขาหน่อย
ฮัลโหลครับพี่นัทครับครับสวัสดีครับพี่นัทครับ เมื่อกี้พี่เน่งบอกว่าจะลดให้ถึง50%ถึงไหมครับ
เฮ้ย ไม่ได้พูด50%
ตอนนี้งบ
นัทอย่าไปหลงกลน้องนะ
ตอนนี้งบน้อยมากเลยครับพี่นัท
อย่าไปหลงกลน้องเขานะ
เป็นเปิดร้านใหม่ของเป็นครับ
ช่วยเด็กตาดำๆอย่างพวกจัดเลย
ช่วยเด็กครับตอนนี้งบแทบจะขาดทุนแล้วครับ <laughs> แล้วอีเวนต์มีแค่6 วันแล้วก็เหมือนต้องทำยอดให้ได้อย่างน้อยไม่ขาดทุนนะครับ
โอ้โหอ้อนศิลปินเองไม่ไหวนะ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล เอออย่าไปฟังน้องมันน้องมันจะขอลด50%ไม่ได้
26 หรือ 27
ตามราคาที่เราขายนี่แหละแต่เดี๋ยวอาจจะลดให้เขาสัก10,000อะไรอย่างเงี้ย อ่าครับครับผมสวัสดีครับ ครับ ก็27
อืม
น้องได้27จริงๆถ้าจะใช้น้องนัดอะนะครับ
ตอนเที่ยงอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมก็ตอนนี้น้องก็ติดเรียนเปียโนเหมือนที่คุยแล้วก็เดี๋ยวน้องก็จะเลื่อนให้
แต่วันที่16นี่คือไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้เลยครับเป็นสีสันอวอร์ดพี่ไม่สามารถให้ได้ เพราะว่าสีสันอวอร์ดเขาสำคัญกว่า
ก็ดีนะทำสองอัน ใช่ไหม
จะให้พี่ช่วยอะไรไหมถ้าเกิดว่าสมมติเดี๋ยวน้องต้องกลับไปคิดก่อนถูกป่ะฮะ
ครับ
แล้วถึงจะโทรกลับมาบอกพี่คือทีนี้มันเป็นเรื่องของคิวที่พี่ต้องออกทุกวันศุกร์คือวันเนี้ย
อืม
พี่ถึงจะทราบว่าระหว่างคมกับโรสเนี่ยจะสื่อสารกับพี่อย่างไร ให้รู้ว่า หนูสองคนโอเค
เราจะอาจจะคุยคร่าวๆเรื่องแบบอีเวนต์ก่อนแล้วกันนะเราค่อย
สรุปให้พี่หน่อยโอเค
อืม
แล้ววันจันทร์จะใช้ไหมจะใช้ใครไหมวันนี้
ถ้าพี่ตุ้ยนะ
ที่พี่มองว่าคนที่จะทำจันทร์อังคารในเมื่อแบบ
อืม
ทำอีเวนต์อะไรบ้างก่อนดีกว่า
แต่
สิ่
อยากปรึกษาพี่เหน่งนะครับว่า
งที่คิดไว้
ก็อยากเรียนปรึกษา
พี่ไม่ทราบว่าทางร้านอะ
ค่ะ
ลักษณะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างนี้พี่จะไม่ทราบเลยดังนั้นคมกับโรสต้องบอกพี่ว่าสิ่งที่คมกับโรสอยากทำอะ
ค่ะ
ครับ
คิดอะไรไว้บ้างคือแน่ๆแล้วล่ะอย่างน้อยน้องต้องร้องเพลงถูกไหมครับ
ครับ
ก็คือทั้งจริงๆแล้วอยากใช้ทั้งตุ้ยและนัท
ครับ
หรือเปล่าก่อน
แต่
ก็ดีนะ
ก็ดีแต่ว่างบน้อย
ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพี่ลองบอกตัวราคาไปให้ว่ารับไหวไหม
ครับ
นะครับก็ ถ้าเป็นตุ้ยกับนัทพี่ว่า วิธีการขายพี่ไม่รู้จริงอ่ะ
เพราะหลักๆคือยอดโจทย์อาทิตย์นี้ภารกิจที่5ครับคือปกติร้านอยู่ที่พารากอนชั้น4นะครับจะเป็นร้าน
ต้องบอกก่อน
True Stadium by True Coffee เลยแล้วภารกิจที่5คือเหมือนต้องขยายสาขาแล้วขยายสาขาเป็นสาขาย่อย
ครับ
6 วัน
6วันเท่านั้น
ครับ
จะไปอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น1ตรงเอเทียม2ที่จัดงานบ่อยๆครับ
อ๋อฮะ
คืออยู่ข้างๆงานแฟชั่นวีคที่มีทีนี้เอเทียม1จะมีงานลงทะเบียนวันนี้ครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็จะมีเอเทียม2เป็นพรมสีแดงแล้วมีบูธนะครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนภารกิจที่เราต้องทำคือทำยอดขายร้านจัดอีเวนต์แล้วก็หารายได้ให้ร้านเนี้ยได้เท่าไหร่กำไรหรือขาดทุนแล้วก็ยอดขายมาแข่งกับอีกทีมหนึ่งว่าใครได้ยอดขายได้มากกว่าครับ
อีเวนต์
ครับ
แล้วถ้ายอดขายเรามากกว่าจริงแต่ว่าต้นทุนเราใช้มากกว่าเยอะ
เราก็จะ
เขาก็ต้องมาเวทกันอีกทีหนึ่งครับคือเราต้องถ้าใช้เงินเยอะก็ต้องขายให้ได้มากกว่าเดิมเยอะมากนะครับ
ขอเสริมว่าหลักๆก็คือเขาอยากจะดูธีมงานอีเวนต์นะคะว่าเรามีความแบบน่าสนใจไฮไลท์อะไรเงี้ยมากแค่ไหนรวมกอบกับที่น้องคมบอกว่าโอเคยอดขายในร้านด้วยอะค่ะ
คิดชื่ออีเวนต์แล้ว อยาก
อย่างครับ
ยังเลยค่ะ
ก็ต้องกลับไปทำบ้านก็คือหลักๆก็คืออยากได้ตัวศิลปินก่อนเลย
ครับ ครับ
อย่างน้อยเนี่ยต้องมีคิดชื่อธีมอีเวนต์ขึ้นมาแหละเพื่อจะเรียกร้องว่า ยังไงนะครับว่า ธีมมันทำอะไรบ้างแล้วก็เชิญพบพี่ไม่ติดนะถ้าเกิดจะเอารูปนัดกับตุ้ยไปใช้
ครับ
ในการเรียกคนเข้ามา ในระหว่างเช้าพี่ว่าคงอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าน่าจะเป็นสัก จริงๆแล้วสองทีมนี้จะต้องเลิกงานตอนกี่โมงครับ
คือถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยผมต้องเลิกงานประมาณบ่ายสอง
ใช่
นะ
เฮ้ย
บ่ายสาม
วันจันทร์
จันทร์กับอังคารนะครับ
วันจันทร์ช่วงบ่ายไม่ใช่หรอ
อ๋อวันจันทร์ปิดละเริ่มตั้งแต่บ่ายสามถึงสองทุ่มอะครับ
วันจันทร์ใช่ไหมครับ
กะทำงานครับ
วันจันทร์ช่วงบ่ายค่ะ ถ้าช่วงบ่ายก็จะเข้า3 โมงแล้วก็เลิก
2 ทุ่ม
โอ้ยงั้นเวลานี้ก็สวยเลยถ้าเป็นของตุ้ย
ในวันจันทร์นะที่
ครับ
ถูกไหมฮะ
ได้มาแล้วคิดว่าแบบอยากจะทำให้มันดีเลยวันจันทร์
ถ้าเป็นของตุ้ยตุ้ยก็
ใช่
ต้องรอแฟนคลับเลิกงานก็ควรจะมีโชว์ตอน6 โมงเย็นหรือเปล่า
ใช่หนูมองเวลาช่วงนั้นนะคะกำลังดีมาก
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
traffic คนข้างหน้า
ในช่วงเวลาบางช่วง
เพราะว่าของเรามัน อยู่หน้าประตูทางเข้าด้วย
ร้องสัก 3 เพลงอันนี้ต้องไปเรียนปรึกษากับคนที่ทำ
ครับ
อีเวนต์ นะครับ
มันจะมีในส่วนของ backing track ไปแต่ว่าก็คือในส่วนของเครื่องเสียงเราเตรียม
ให้ตุ้ยช่วยขายกาแฟไหม
เนี่ย
อยากขายบัตรสมาคือโจทย์อาทิตย์นี้มีอีกเรื่องนึงที่ต้องทำคือต้องขายบัตรสมาชิก ให้ได้เยอะ
ครับ ในเมื่อขายบัตรสมาชิกก็คือพวกคอนเสิร์ตตุ้ยซื้อบัตรเข้ามาเพื่อแลกกาแฟหรือเปล่า
ซื้อบัตรสมาชิกที่ True Stadium จะได้ เข้าไปอย่างเงี้ยได้ไหม
จะให้พี่ช่วยลง เราลงอันนี้ได้ไหม
จริงๆเขาดูบัตรอยู่
อันนี้พี่ต้องให้น้องไปคิดว่าวิธีการที่จะ
ค่ะ ดึงลูกค้า
สมมติว่ามีโปสเตอร์มีอะไรบอกแล้วถูกไหมครับว่าวันจันทร์พบกับตุ้ยช่วงกี่โมงสมมติอาจจะ เข้ามาจองที่นั่งก่อนในระหว่าง5 โมงซึ่งจะพบตุ้ยโชว์ตอน6 โมง อะไรอย่างเงี้ยครับตอนพี่นัดของพี่นัทเรากี่โมงนะ
พี่นัดได้หลัง
ของที่คุยไว้
เรากะวันอังคารเราจะได้ตั้งแต่10 โมงเช้าถึงบ่าย
เที่ยง
3 โมงเย็นนะครับ
10 โมงถึงบ่าย 3
แต่ว่าคือควรจะเสร็จงานก่อนบ่าย 2เพราะว่า
ใช่
เราต้องสลับไป
พี่นัดโชว์บ่ายโมงไหม
บ่ายโมง
ได้อะเพราะว่าอีกทีมหนึ่งเขาจะเข้ามาประมาณ2 ครึ่งแล้ว
ใช่บ่ายโมง
ดีไหมพี่นัดโชว์สักบ่ายโมงวะพี่นัดอยู่กับพวกเราชั่วโมงบ่าย 2หรือไม่ก็อยู่สัก45
ครับ
นาที
ครับ
แต่ทีนี้กิมมิกอันเนี้ย
ลองคิดให้ดี
ใช่
ครับ
ในระหว่างช่วงเวลานี้หลังจากพี่นัดร้องเพลงเสร็จแล้วคือเราจะไม่เปิดตัวนัดก่อนนะ คือยังไงก็แล้วแต่ต้องหลังจากทำกิจร้องเพลงเสร็จแล้วถึงลงมาทำกิจกรรมได้ นะครับมากแล้วอยู่แล้วสัก เท่าไหร่ไม่รู้จะทำทันหรือเปล่า ในช่วงนั้นสามารถจองกาแฟรสชาตินี้ พี่ไม่ทราบว่าพี่เห็นเราทำกาแฟอะไรกันไม่รู้ว่า
แต่กะว่าเหมือน นะครับรถใหม่
เมื่อวานพี่ดูรสใหม่ใช่ไหม
เยอะมาก
ครับ
ชิมกาแฟรสใหม่รสนี้โดยเป็นพี่นัทกับพี่ตุ้ยเป็นคนเสิร์ฟให้จากเคาน์เตอร์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าให้พี่นัทพี่ตุ้ยไปทำสักแก้วหนึ่งด้วยได้ไหมครับหรือว่า
ทำสักแก้วเขาจะไปทำกับอะไรอ่ะ
มีเครื่องที่ร้านนั้นนะแต่มันเป็นอาจจะเป็นเล็กๆนะ
พี่กลัวเขาจะทำกันไม่เป็นหรือเปล่า
อาจจะช่วย
อันนี้
อ๋อ
แบบใส่ช่วย
ไม่รู้
นิดเดียวนิดเดียวเหมือนแบบว่าแค่ใส่เครื่อง
ชง มันนะ
machine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เอาไปทำ
แค่นั้นก็เท่แล้วอะ
แล้วมาแบบเราพอยังอยากมีประมูลแล้วก็มีแบบ รายได้ที่เกินมาจากหักค่าใช้จ่ายนะครับจะไปแบบ CSR แบบอาจจะดูว่าเป็นธีมเหมือนแบบช่วยเหลือคนด้วยอะไรเงี้ย
กำลังจะพูดว่าจริงๆไม่ต้องร้องแบบถึงสามเพลงอะไรอย่างงี้ก็ได้เนอะ
หาเงินเข้า
คนประโยชน์อย่าง
โปรเจกต์เดียว อันนี้คือที่คิดไว้หลักๆอยากจะมีตัวนี้
ไหวไหม การประมูลแล้วไม่หักค่าใช้จ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไอ้นี่นะหลังหักค่าใช้จ่ายนะ มันจะเยอะนะแฟนคลับบางทีเขาจะไม่นั่นนะ
ไม่ครับ
ใช่ส่วนใหญ่แฟนคลับเขาจะบริจาคไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แฟนคลับพี่มันจะเป็นอีกแบบนึงแล้วเขาให้ บางทีเป็นแสนใช่ อันนี้ต้องคิดดีๆเรื่องของการประมูล แล้วส่วนใหญ่ทางพี่มักจะไม่ค่อยให้ประมูลของเพราะว่าแฟนคลับจะประมูลกันเยอะครับ
อืม
แต่ถามพี่ว่าถ้าทำกาแฟแล้วส่งผ่านมือสักชั่วโมงหนึ่งก็เยอะนะเป็นหลายร้อยแก้วนะ
เออ
ลองทำ traffic ดีๆ
ดีนะ
แล้วผ่านมาสมาชิก
แต่ต้องทำให้ทันนะ
ถ้าผมฝากถ้าผมขอสมมติถ้าอีกเรื่องหนึงผมขอให้พี่นัทหรือพี่ตุ้ยเซ็นตรงบัตรแล้ว
ต้อง
ขายบัตรตรงนั้นได้ไหมครับ
อืม
อันนี้ไม่ติด
ได้นะครับ
ช่วยได้ครับ
อืม
โอเค
หรือว่าเซ็นแก้วพรีเมียมอะไรเงี้ยครับ
เซ็นบัตรดีกว่าเพราะเราขายบัตร
อืม
ถูกไหม
คือเราต้องมีทั้งสอง
เน้นอะไรอ่ะเน้นอะไร
เป็นของพรีเมียมหมดเลยค่ะตอนนี้
ทั้งบัตรทั้งแก้ว
ก็จะมีแก้วเซรามิกด้วย
ครับ
เออ
หลายอย่างมากตอนนี้เที่ยวตัวที่นี่เยอะคือถ้าเป็นร้านของสเตเดียมจะต้องเน้นขายบัตรสมาชิกอะครับ
ครับผม
ถ้าเป็นร้านของร้านใหม่ก็เหมือนทีมอีเวนต์แล้วก็จะหาเงินจากอีเวนต์ยังไงแต่คือจะหาทั้งบัตรด้วยทั้ง ของพรีเมียมด้วยครับเพราะเครื่องดื่มผมทำไม่ทันเพราะว่าจะเป็นร้านอาจจะเป็นออกเป็นน้ำ จาก dispenser ครับเป็นตู้กดแล้วก็มีเครื่องกาแฟแต่ว่า
อ๋อ
แก้วหนึ่งอาจจะอย่างเร็วก็ประมาณ3
จะไม่มี
นาทีครับแก้วหนึ่ง
ร้อนเย็นอย่างเดียวคือเราก็เน้นแบบให้ ไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะแก้ว 60 บาทนะ
อืม
ก็ดีนะเหมือนที่พี่หนิงเสนอว่าแบบ ช่วงเวลาเนี้ยคุณได้รับแก้วกาแฟที่พิเศษจากแบบศิลปินที่คุณชื่นชอบโอเค
อะไรอย่างนี้
อืม เป็นฉันฉันก็อยากซื้อ
หรือว่าซื้อบัตรสมา
ทัวร์พี่แต่นัดแบบ
สมมตินะ 100 ใบนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ถูก โรสคิดถูก
คือแบบ
อืม
ให้มันดูแบบว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นหนึ่งในร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
อืม
โรสคิดถูก หรือแก้ว50 ใบเท่านั้นอะไรก็ว่าไป
อืม
ต้องมีปากกาที่เซ็นแล้วไม่ลบนะ
ที่ปั๊มจะมีแก้วหมดแก้วหมดเวลาเขียนมาครับเป็นแก้ว
อืม
ครับ
ประกันมา
ไม่ใช่เลย
โรสคิดถูก คือในเวลาชั่วโมงคนจะได้มาซื้อบัตรก่อนที่พี่นัทจะไปถึง
ครับ
เราต้องโปรโมท
คือถ้าไม่ซื้อบัตรก็อาจจะเข้าไม่ได้ถ้าเก็บ
ลองดูลองทำดู
อืม
จริง
อาจเป็น private event ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
จริงๆจริงๆจริง จริง ว่าจริงๆว่าชั่วโมงนี้ก็คือเมื่อคุณซื้อบัตรแล้วอ่ะคุณก็นำบัตรใบนี้เข้ามาโชว์
private นะ
ๆจริงๆอาจจะให้รับเป็นเหมือนบัตรคิว
แต่ตอนเคลียร์คนออกก่อนที่จะถึงงานอีเวนต์อ่ะ ความน่าเกลียดมันจะมีเกิดขึ้นหรือเปล่า อันนี้ต้องคิดสมมติพี่นั่งทานอยู่ในช่วงระหว่าง
เวลานั้น
สมมติพี่ตุ้ยโชว์6 โมงถูกไหมครับคุณก็ต้องเริ่มพี่จะนัดพี่ตุ้ยให้5 โมงเย็น เพื่อไปเซ็นบัตรเซ็นอะไรให้นะครับก็ไปเซ็นไว้ก่อนขายภายในเนี้ย
ค่ะ
พี่ตุ้ยเซ็น10 นาที10 นาที15 นาทีก็เสร็จแล้วคุณก็เปิดอาจจะเปิดบัตรขายสัก 5:15 สมมติถ้าเซ็นสักไม่รู้นะเซ็นสักเพราะพี่จะนับให้ล่วงหน้าชั่วโมงนึงครับ
ครับ
ถูกไหมฮะเซ็ตสัก15 นาทีก็น่าจะเสร็จในประมาณ100 ใบหรือ50
ขอเบอร์
ราคาแบบพิเศษพิเศษเลยไหมครับ
จริงๆแล้วถ้าถามผู้ใหญ่พี่ว่าผู้ใหญ่เขารู้ราคาอยู่แล้ว เพราะถ้าเป็นอีเวนต์ธรรมดาเหมือนพี่ก้องใช้พี่ก็เรียก60,000 50,000อยู่แล้ว นี่พี่ลดให้เพราะว่าเป็นรายการเป็นอะไรด้วย ก็
ถ้าเราใช้ทั้งพี่ตุ้ยกับพี่นัทนะครับ จะมีแพ็กเกจ
เนี่ยพี่ลดให้
แล้วถ้าสมมติว่า ลองลงมาไม่ใช่เบอร์หนึ่งนี้ราคาอยู่ประมาณไหนคะเอาแบบที่
ก็ประมาณ30,000แต่เบอร์เล็กต้องดู
จะลองดูไหมล่ะ
ถ้า
ครับว่า ต้องดูตัวที่มีแฟนคลับ
ก็ไม่ค่อยทราบโอเค
เดี๋ยวนะ
ตัวที่พี่เหลือ อันนี้ก็มีแฟนคลับ อันนี้ก็มีได้อยู่ อันนี้ก็น่าจะได้
ใช่ค่ะ
เนี่ยรอนก็น่าจะได้ฝ่ามือ
เออรอน
พวกนี้มีแฟนคลับได้อยู่
รอนนี่ก็
นี่ราคาก็
นี่คือ30,000
ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ก็ประมาณอย่างที่บอกครับว่าน่าจะอยู่ได้30,000 30,000ก็ทำที่ทำได้อยู่เหมือนกัน
แต่ของพี่รัฐกับของ พี่ตุ้ยคือ
40,000
ลดอีกได้ไหมครับ
พี่ลดแล้ว
<laughs> อีกนิดนึงได้ไหมครับ
พี่ลด
จะแบบตัดสินใจง่ายๆแต่ถาม
ไปลองไปคุยลองคุย budget นะครับแล้วหาโอกาสโทรหาพี่ได้
จะลองถามเอง
ถ้ามีโอกาสโทรหาพี่ได้ลองคุยก่อนว่าธีมที่จะทำ และคิดธีมมาทั้งหมดว่า พี่นัดกับพี่ตุ้ยอยากให้เขาทำอะไรบ้าง
keyword
เยอะได้พี่ก็จะพยายาม คุยให้อีกทีหนึ่ง ดีไหมครับคือตอนนี้พี่ยังไม่ทราบว่าคมกับโรส จะให้ศิลปินของพี่ทำอะไรบ้าง
ครับ
คือจริงๆแล้วการขายศิลปินเนี่ยมัน คือส่วนหนึ่งเลยว่าเมื่อจ้างเขาไปเขาทำอะไรมากน้อยแค่ไหน A B C D หลังจากที่พี่ได้ความชัดเจนมามันจะมีการเปิดอีเวนต์มันจะมีหลายรูปแบบนะครับหนึ่งไปร้องเพลงเฉยๆร้องเพลงเฉยๆร้องเสร็จแล้วกลับบ้านเลยโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรมันก็อีกราคาหนึ่งอีกราคาหนึ่งก็คือร้องเสร็จต้องมาจับสินค้ามาจับแบรนด์เขาก็อีกราคาหนึ่ง
ชัดเจน
การสวมใส่เสื้อผ้ากับแบรนด์หรือก็อีกราคาหนึ่งหรือการเปิดอีเวนต์ไปเล่นละครเวทีที่ต้องมีการซ้อมล่วงหน้าวันสองวันแล้วก็ถึงวันจริงก็อีกราคาหนึ่ง
อืม
ดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของตัวเงินทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่คมกับโรด
อืม
ว่า
กำหนดกิจกรรม
อยากให้พี่ทำอะไรกับตัวอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์และวันอังคารบ้าง
อืม
มากเลยแล้วเราก็ต้องทำการบ้านให้มันชัดเจน
อืม ก็อย่างคร่าวๆคือผมคิดว่าเหมือนถ้าเรามีบัตรสมาชิกแล้วแบบคล้ายๆเป็นตั๋วก่อนเข้างานนะครับเพราะว่าอย่างที่ True Stadium เราตอนนี้ขายบัตรสมาชิกเพราะถ้ายอดบัตรสมาชิกเนี่ยไปอยู่ที่อีกร้านหนึ่งก็จะไม่ได้ยอดเหมือนกันครับ
อืม
คือยอดบัตรต้องอยู่ในร้านนี้อาจจะขายบัตรที่ร้านนี้ก่อน
คือซื้อบัตรอันนั้นแล้วได้มาเซ็นที่นี่
ซื้อบัตรก่อนแต่พอ เราเอาบัตรตัวนี้มาเซ็นที่ แต่บัตรต้องทำให้พิเศษก่อนที่ร้านนะ
โอเค
ว่ามันแบบเป็นบัตรเฉพาะคนที่
ได้งั้นเดี๋ยวเรากลับไปคิดกัน
มีแค่100 คน50 คนนะครับแล้วก็
ครับ
เหมือนมาที่ร้าน
บรรจุคนได้กี่คน
10บูธประมาณ
อืม
10 คูณ 10 เมตรจะเหลือประมาณ
กี่ห้องแถวอะกี่ห้องแถว
คือตรงกลาง ตรงกลางห้างสยามเซ็นเตอร์ครับ
ใช่ครับ50หรือเปล่า
50 น่าจะ 50
ไม่เยอะมากอ่ะ
มันไม่เยอะนะ
ไม่ถึงล้าน
50
50
แล้วก็เหมือนมาถึงปุ๊บแล้วเราค่อยขายของพรีเมียมต่อในพอเข้ามางานอีกต่อหนึ่งเพราะว่าร้านนี้อาจจะเน้นขายของพรีเมียมร้านที่สยามเซ็นเตอร์ครับเพราะยอดตัวอื่นจะไม่เข้าเราก็จะทำอย่างอื่นไม่ค่อยทันนะครับก็จะเป็นเหมือนบูธ อาจจะเน้นขายที่ของที่มีแล้วจะขายได้เลยอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้สำคัญที่สุดพี่ไม่ได้ห่วงเรื่องของธีมเพราะเดี๋ยวธีมนะพี่คงคุยกับน้องสองคนได้ว่าช่วยสามารถจะช่วยคมกับรถได้ยังไงนะครับ
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือพี่ต้องทราบคิวกันว่าโชะในการซื้อคิวพี่ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของพี่คือทุกวันศุกร์พี่จะมีใบงานให้น้อง
อืม
นะครับให้น้องให้รับทราบว่า เอ๊ะตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเขาต้องทำอะไรบ้างอย่างเมื่อกี้พี่คุยกับน้องนัทอะก็คือน้องนัทก็อาจจะต้องไปเลื่อน
เรียนเป็นโน
เรื่องเรียนเปียโนให้
ครับ
นะนอกจากคมบอกพี่เหน่งว่าพี่เหน่งครับผมใช้แน่เอ๊ะผมใช้พี่ตุ้ยแน่พอหลังจากนั้นเนี่ยพี่ต้องดูว่า อย่างพี่นัทเนี้ยใช่ไหมฮะตอนนี้เขานัดเรียนเปียโนไปแล้ว ถ้าคมยังแบบว่ายังไม่ตอบพี่เดี๋ยวต้องรออะไรเงี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพี่นัทก็ไปเลื่อนเปียโนทันถ้าเผื่อไม่ทันเท่ากับ คมก็ไม่ได้
อืมสอง
แต่ถ้าตกลงแล้วโอเคแต่ว่าถ้า budget ขาดอีกนิดนึงก็ต้อง
ค่อยมาโทรคุยกัน
ครับได้
คืออย่างที่พี่เน่งบอกเหมือนเดิมนะครับไปคิดกิจกรรมไปคิดธีมที่ตัวเองจะทำ ก่อนทั้งหมด ว่าทำอะไรบ้างถ้ามันไม่ได้เยอะแยะมากแล้วพี่เหน่งสามารถ
ครับ
ขายและลดราคาอะไรให้ได้บ้างพี่ก็จะคุยกับน้องแล้วก็จะช่วย
อืม
เอาเป็นแบบนี้ครับว่า
นี่รีบกลับไปทำแล้วส่งให้พี่หนึ่งเร็วที่สุด
ครับ
เร็วที่สุดได้ประมาณกี่โมงครับ
ต้อง
อืม
ก่อนห้า
หก
พี่อยากได้5 โมง
ก่อน5 โมงเพราะว่า5 โมงครึ่งเราก็มีประชุม PR ต่อที่บ้านครับ
โอเค
ใช่ปะก่อน 5 โมงแล้วเพราะว่า
ครับ
คิวพี่ออกประมาณทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
น้องจะได้ทราบว่าน้องทำอะไรเผื่อเขาจะไปขยับขยายเขาได้อะไรเงี้ย
ได้ครับ
ดูตามอยู่เวลาเขาได้มากเลย
ครับ
เวลาที่คุณได้วันจันทร์มันเป็นเวลาที่สวยมากคือเลิกงาน
ครับ
แต่เวลาของพี่นัทถ้าไปเล่นช่วงนั้นก็ต้องเล่นให้มัน สามารถออกมา ทำอะไรได้บ้าง
อืม
แต่สักบ่ายโมงพี่นัทก็น่าจะโอเค
ครับ
อืม
แล้วก็คิดธีมมาเดี๋ยวพี่ไปลงให้ในช่องเพจของ AF
มันก็คือคิดข้อความอะไรที่เราจะใส่เข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
อย่างพวกพี่นัทมัน เคยชวนพี่ตุ้ยวันจันทร์เวลานี้
แต่พี่อัปเดตทุกวันมาตรง
อัปเดตทุกวันครับแล้วผมจะเข้าไปดูทุกวันอยู่แล้ว
อืม เยอะน่าจะเยอะมาก
จะตาม
คือแบบวันนี้ไม่ไปไหนเลยไปตามหาใคร
ใช่ครับเพราะว่าแฟนคลับเขาจะตามไป
อืม
เพราะว่าจริงๆอะแฟนรายการของครูอะค่ะ มากกว่า 80%นะคะที่แบบเป็นแฟนคลับเอคือแฟนอะไรเขาก็จะแบบว่าเนี่ยอยากเจอคนนี้อยากเจอคนนั้น
จะเหมือนแบบรอเวลาที่จะ AF จะเปิดรายการอีกทีหนึ่งก็มัน
ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เขาอยากเจอใคร
ส่วนใหญ่ ก็เนี่ยค่ะต้องนั่นอะไรของเขาก็จะพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ชอบเพลงครับเพลง่
ใช
ขายบัตรเข้าชมอุ้ย
หามาเข้าชม
เท่าไหร่พี่ไม่รู้
300 บาทครับ
ไม่หมดค่ะแต่ว่าได้เครื่องดื่มฟรี3แก้วค่ะใครที่
แล้วคุณได้ คือเขาไม่เสียอะไรนะเพื่อเขาเหมือนเขาได้ยอดกลับมาปกติอะครับ
อ๋
เพราะมูลค่าเครื่องดื่มมากกว่า
แล้วก็
อ
300 บาทด้วยครับที่จะแลกได้
ปกติแล้วก็บัตรนี้มัน มีมูลค่าหมายถึงว่าลดอีก 15% หนึ่งปี
ลด 15% เลขปีหนึ่ง
อ๋อ
คือจริงๆปกติขายปกติก็ขายได้อยู่แล้วค่ะถึงว่าเวลาเรา
คือเหมือนเขา ใช่
อ๋ออันนี้เป็นคู่การเป็น
ขาย อันเนี้ย
ใช่มาด้วยกันเลยครับ
คูปอง เมื่อซื้ออันนี้ 300
<clears throat> พอซื้อปุ๊บ ใช่จะได้เครื่องดื่มฟรีเลยค่ะสาม
ได้อย่างนี้สาม
สามแก้ว
แก้ว
แก้ว
ไซส์ใหญ่สองแก้วไซส์กลางหนึ่งแก้วครับ
สีเขียวไซส์ใหญ่มีไซส์กลางเนี่ยค่ะปกติลูกค้าก็ชอบ
คือปกติแก้วใหญ่ก็100 กว่าบาทอยู่แล้วครับ
ใช่ คือเมนูแพงสุดของเรา150ค่ะ
สองแก้วก็เกือบจะ
นี่ก็คือ60 60ถ้าพี่มีคูปองอย่างพี่ใส่เท่าไหร่ฟรีเลย
เออ
ฟรีเลยครับ
ฟรีเลยค่ะกินฟรีสามแก้ว
อ๋อแต่นี้ก็ลด 15%ยื่นบัตร
คือเหมือนเขาซื้อเงิน ครับ เหมือนแค่ซื้อบัตรล่วงหน้าแต่ว่า ได้ส่วนลดบางทีถ้าซื้อบัตรจะคุ้มกว่า <laughs> คุ้มกว่าอีก
ฝรั่งยังซื้อเลยแบบว่าฉันอยู่แป๊บเดียวฉันก็ซื้อแบบมันคุ้มอะ
300 หนึ่งปี15%กินฟรีสามแก้วสามใบ
ใช่
ต่อหนึ่งซีท
นอนเซนส์คนอยากได้
สามใบห้าใบ
ถ้าใบแพงไป
10ใบ
ถ้าใบมันจะเป็นราคาเหมือนดูคอนเสิร์ตราคา 1,500
อืม
โหดนะพันนะ
ซึ่งทางคุณก็จะ1,500มันก็จะ
ต้องดีกว่านี้
มันไม่ได้ big มันไม่ได้ big คอนเสิร์ตซึ่งแบบ
ค่ะ
ถูกครับ
ต้องลองสามโอเคนะ
สามใบ
ฮัลโหลจ๋า
หนูอาจจะแม็กไปกับตัวนี้ได้ไหมหมายถึงว่าปริ้นสีว่าแบบสมมติครึ่งหนึ่งวันนี้หกได้นะคะ
ได้ ได้ได้
วันนี้หนูปริ้นมาแล้วหนูก็แบบ
ได้ ได้เลยก็สามารถบอกเขาได้ว่ากิจกรรมของเรามีอะไรเพิ่มเติมแล้วมี
โพสต์เลย
standee เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมา
วันนี้
อ๋ออยากมี
เดี๋ยวจะตั้งวันนี้ยังไม่ได้ตั้ง
มี
standee
เลย
มี
ตั้งอยู่ที่อันนี้จะเป็นสาขาใหม่ถูกไหม
วันนี้ยังไม่ได้ตั้ง standee
ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
มีแต่ร้านเก่า standee อะ
แต่มี standee เป็นรูปพี่นัทพี่ตุ้ยไหมครับ
ก็ตั้ง standee กันมาใช่ ใช่ ใช้ได้พี่หนึ่งส่งอีเมลให้ลูก
มี รูปที่เป็นทำ standee ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ใช้ standee ได้
ตังเราก็อาจจะให้เซ็นแล้ว สุดท้าย limited เอากลับบ้านไปเลยครับ standee <laughs> ใครซื้อบัตร100 ใบเอากลับไปเลย
ซื้อบัตร 100 ใบ
ร้อยใบ มีนะโคซองกิชิโน่แล้ว
ไม่ได้ แต่ก็ต้องเปิด
ของหนึ่ง
speaker โทรครับ
อ๋อ
ร้าน
ถ้า
ถ้าอยู่ที่ร้านอาจจะนั่นได้
เอาได้คมเป็นเซนเซอร์ละเดี๋ยวหนูจะไป ผ่าตัดของแข็งมาเนี่ย เจ็บคอมาก
อือฮึ
เป็นเซนเซอร์เลย
เอ้ย TH นะ
ครับ
SUW อะ
SUW ครับ
ครับ ของเบอร์โทรศัพท์นะครับ
อย่าไปทานในนั่นสิเห็นเมื่อคืนใช่ไหมหนูหรือเปล่าที่ทานข้าวเกรียบอะไรหรือเปล่า
อะไรนะ อ๋อไม่ใช่
อะไรแผ่นๆที่อยู่ในกระป๋องดำๆ
เอ็งฟิงเกิลฟิงเกิลลุงหนวดลุงหนวด
อะไรสักอย่าง
ไม่ได้กิน ดีใจมีโอกาสได้มาไง คุยกันอยู่ว่าแบบ
มีโอกาสได้ออกมาเที่ยวใช่ไหม
ครับ ตอนนาทีไม่ต้องติดไวเลสนี่
มีครอบครัว
เจอกันครับ
ครับขอบคุณครับ